สวัสดีครับพี่น้องๆมาก็ ก่อนอื่นขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันนะครับ จริงๆเมื่อวานจะทำคลิปเล่นแขนลง YouTube และ ตั้งกล้องเอง มันผิดหน้าเลย เสียเลยเลยไม่ได้ทำเนาะมาวันนี้มา เน้นกล้ามท้องกันดีกว่ากล้ามท้องกันแบบเล่นแบบบ้านๆนะครับเนาะมันก็มีหลายวิธีแต่ว่า ผมก็บอกแล้วเนาะเอาวิธีที่เราคิดว่ามันใช่อุปกรณ์ที่เราเล่นท่าเล่นที่เรารักที่เราชอบทำเลยนะครับส่วนตัวผมผมก็เล่น ลูกกลิ้งนะบางคนจะเล่นแนวโหนบาร์หรือจะซิทอัพ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ส่วนตัวผมจะเน้นลูกกลิ้งเนาะเพราะลูกกลิ้งมันได้มากกว่ากล้ามท้องแน่นอนเล่นแล้วอกเออหัวไหล่หลังแขนอะไรมันก็ได้ นะครับผมไม่ได้สอนนะแต่วันนี้จะมาเราเอาแนวคนใหม่ยังมีหลายๆคนพี่ๆน้องๆหลายคนบอกว่า พี่ยอดอยากให้พี่ยอดทำแบบแนวคนใหม่อ่ะพี่เดี๋ยวผมก็ จะเล่นแนวคนใหม่นะแต่เน้นว่าเล่นเลยนะครับไม่ได้มาทำหยอแหย่กันเนาะเล่นแบบคุกเข่าก่อนทุกคนต้องคุกเข่าก่อนนะครับ แล้วก็วันเนี้ยอย่างคุยกับพี่น้องอยู่สองสามคนก็ สั่งอุปกรณ์ลูกกลิ้งผมผมไม่ได้บอกขายนะแต่คือพี่น้อง ซื้อผมไปสองสามเที่ยวแล้วก็มีสองสามครอบครัวบอกว่าครอบครัวชื่นชมคุณยอดมากขอบคุณที่ทำคลิปดีๆคลิปผมดีไม่ดีผมไม่รู้ผมก็ทำแบบบ้านๆผมทำจากใจครับผมก็บอกแล้วว่าสิ่งที่ผมทำอ่ะ หลายๆคนคิดว่าการสร้างกล้ามเนื้อต้องเป็นคนมีสตังค์เข้ายิม กินอาหารเสริมจ้างเทรนเนอร์ส่วนตัวผมพี่น้องเทรนเนอร์หรือยิมก็อย่าว่าเนาะผมก็เล่นจากบ้านเล่นจากสวนสาธารณะเล่นในวัดนี่แหละครับผมก็มาได้เพราะผมมีความเชื่อมั่นใน ในใจผมไง ว่า สร้างกล้ามเนื้อธรรมชาติมันต้องสร้างได้มันไม่จำเป็นต้องกินอาหารแพงๆหรอกอาหารหลักห้าหมู่ครับร่างกายชอบแล้วอันนี้ส่วนตัวเนาะ ผมก็ไม่รู้จักหรอกอาหารส่งอาหารเสริมนี่ผมพูดจากใจเลยมีพี่น้องบางคนบอกพี่กินแบบนี้แล้วลับหลังพี่ไปกินแบบอื่นหรือเปล่าผมบอกเลยครับถ้าเราจะทำอะไรทำด้วยใจโกหกใครโกหกได้โกหกใจตัวเองมันบาปเนาะก็ขอบคุณกันมากๆที่เชื่อมั่นกันนะครับหลายๆคนก็มีความเปลี่ยนแปลงกันเยอะนะครับถ้าคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมด้วยนะแต่ก็บอกก่อนว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างผมไม่ได้เป็นคนมีความรู้แต่ผมมีมีความตั้งใจผมเพียงแค่ตั้งใจเอาชนะใจตัวเองเนาะก็มาเล่นแนวคนใหม่นะครับ บอกก่อนเริ่มต้นนิดนึงผมไม่ได้สอนนะ นะครับหลายคนเล่นลูกกลิ้งชอบคิดแต่ว่า ลงไม่สุดสักทีพี่ทำไมหนูลงได้ไม่สุดจริงๆเล่นลูกกลิ้งอ่ะมันมันต้องมีจังหวะสุดและไม่สุดนะครับส่วนตัวผมเล่นลูกกลิ้งถ้าผมคุกเข่าผมจะไม่ลงสุดนะ เนาะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่สุดได้ก็ดี ไม่สุดแต่เน้นท้องข้างล่างได้ก็ดีเนาะแล้วก็อย่างที่ผมบอกหานะครับหาท่าเล่นอย่างน้อยออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ หุ่นดีคือกำไร นะครับเวลาผมเล่นคุกเข่าเนี่ยอย่างถ้าเราลงสุดก็ได้มาแนวลงสุด นะครับแต่ให้เราเล่นเนิบๆเนาะ นะครับ เราก็ทิ้งขากดก้นลงนะครับมันก็ตรงแล้วพอเราลงเนี่ยลำตัวมันสุดแล้วทีนี้เราค่อยขยับแขนแต่แขนไม่ต้องไปสุดหรอกครับมันก็โฟกัสลำตัวให้เราอยู่แล้วเนาะเราเน้นที่ขาเน้นที่ลำตัว แต่เวลาผมเล่นจริงๆก็สังเกตเนาะ นะครับหลายคนเล่นลูกกิ้ง นะครับ โฟกัสการลงสุดเห็นมาสวยๆอย่างเงี้ย พอจะสุดปุ๊บมันพวดพอมันพวดอะส่วนตัวนะครับส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่า กล้ามเนื้อที่มันกำลังจะรับๆเนี่ยพอเราพวดเนี่ย มันไม่มันไม่โดนเลยเนาะเล่นนะครับเอาเอาที่เราจับจุดจริงๆ ใช่จริงๆเล่นแล้วให้มันรู้สึกปวดจริงๆนะครับอ่ามาเล่นกัน สังเกตเวลาผมดึงนะครับถ้าใหม่ๆเราใช้แขนก่อนครับ แต่เวลาที่ผมเล่นเนี่ยเราเริ่มแข็งแรงแล้วเราก็ใช้ลำตัว เนี่ยขยับลำตัวนิดนึงแล้วแขนค่อยตามเนี่ยโอ้โหผมรับรองได้เลยครับสังเกตสี่ข้างเอาเนาะสี่ข้างมันจะเป็นตัวตึงตึงแล้วมันก็จะดึงลำตัวเราเนี่ยหนักไปหมดแต่ท้องเถิงอะนะครับ เน้นว่าเล่นลูกกิ้งเล่นเรื่อยๆครับอย่า อย่าไปโฟกัสว่าเซตส่วนตัวนะผมจะไม่โฟกัสว่าเซตหนึ่งผมต้องเล่นกี่ที ผมบอกแล้วผมฝืนเอาเท่าผมไหว เนาะ เพราะบางทีถ้าเราไปเน้นจำนวนทีเนี่ย เล่นเพื่อให้มันได้จำนวนทีแบบเนี้ยผมก็จะสบายไงแต่ผมไม่ค่อยได้โฟกัสโดนเนาะไม่เอาเอาเล่นแบบจริงๆจังๆนะครับ สังเกตผมเล่นลูกกิ้งผมจะไม่ยื่นแขนตึงนะครับผมจะไม่ค่อยสุดแขนหรอกผมเน้นลำตัวเอา แล้วมันจะไม่เจ็บแขน โอ้ย ผมบอกเลยผมคุกเข่าเนี่ยผมเล่นเนี่ยทรมานกว่ายืนอีก คุกเข่านี่ได้กล้ามเนื้อท้องล่างดีนะครับถ้าเราโฟกัสดีๆยิ่งลงไม่สุดเนี่ย ท้องข้างล่างเต็มๆเลยผมปวดมากนะ ผมบอกได้เลย เห็นตอนผมยืนก่อนเล่นเนาะเดี๋ยวดูผมเล่นสักสองเซตว่าท้องผมจะไปขนาดไหน โอ้ย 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 เนี่ยครับ ผมไม่ได้เขมวนะผมบอกเลยเนี่ย ดูท้องได้เลยก่อนเล่นหลังเล่นเนี่ย กี่ทีไม่รู้ไม่ได้นับนะ แต่ก็เล่นเล่นไปเรื่อยๆนะครับวันนี้มา เน้นแนวเน้นชวนแบบแนวคนใหม่นะครับสำหรับคนที่จะเริ่มรักการออกกำลังกาย เนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดู กี่นาทีแล้ว เจ็ดแล้วเหรอโอ้เร็วจังเลย เอามาอีกเส้นหนึ่งอีกสักสองนาทีแล้วเดี๋ยวมาดูเมนูอาหารจะได้ไม่ยาว เดี๋ยว กุ้งถ่ายให้เห็นท้องล่างเราได้ไหม เนาะอยากให้ดูท้องครับว่ามัน เล่นธรรมดามันไม่ต้องไปมีลีลาหรอกผมเล่นลูกกิ้งผมก็ไม่เคยมีลีลานะถามว่าถ้าจะลีลาเนี่ยผมไปได้เยอะไปได้ดีกว่านี้แต่ผมเล่นธรรมดาผมก็ได้แบบนี้แล้วอะ เนี่ยครับสังเกตท้องเอา เราลงเนี่ยลงน้ำเนื้อครับ เรายืดไปเหมือนมันก็หนักแล้ว ใช่ไหมครับ พอขากับก้นมันหนักอะมันจะดึงลำตัวเราตึงไปหมดอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลายคนที่ถามผมพี่ยอดมันต้องใช้ท้องดึงกลับเหรอ ท้องมันดึงไม่ได้ครับแต่ถ้าลำตัวเนี่ยอาจจะกุ้งถ่ายสีข้างให้ดู ลำตัวเนี่ยมันดึงได้เห็นไหมครับพอลำตัวดึงเนี่ยสี ปีกสีข้างเนี่ยมันทำงานมันดึงท้องเราตึงมากแล้ว เนาะ เนี่ย นะครับ เราลงแบบเนี้ยผมบอกเลยตะคริวแทบขึ้นท้องนะ เนี่ย โอ้ ลูกกิ้งเนี่ยเราไม่ต้องไปเข็นมันหรอกครับพอเราทิ้งขาทิ้งลำก้นลงกดก้นลงไปเนี่ยลูกกิ้งมันก็ไหลตามสรีระแล้วนี่ผมปวดท้องมากนะ ปวดยิ่งกว่ายืนเล่นอีกผมบอกได้เลย เพราะว่าผมเล่นตอนนี้ผมเน้นแต่ท้องข้างล่างไงที่ผมทำให้ดูเนี่ย การที่เราลงไม่สุดเนี่ยท้องล่างมันรับเต็มๆเลยนะครับ เจ็บ เอ้ย โอ้ บางคนยังบอกพี่ยอดถ้าคุกเข่าเล่นเนี่ย สงสัยกดเป็นร้อยไม่ไหวแล้วครับ ถ้าเล่นเป็นร้อยก็เคยแบบเนี้ยเลยครับ แบบเนี้ย อันนี้คือผมไม่ไหวแล้วนะแต่ถ้าจะเล่นเพื่อเอาจำนวนทีผมเล่นได้เนาะ แต่มันไม่ใช่แนวผมนะครับ คลิปนี้เราก็มาต่อเมนูอาหารกันอันนี้ก็วันนี้ก็แนวคนใหม่เนาะ ระบบหายใจก็ปกตินะครับผม หายใจเข้าหายใจออกผมทำไม่ได้หรอกลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกอ่ะมันหมดก่อน ก็จับจุดกันบ้างนะครับบางอย่างหลายๆคนก็ เปลี่ยนแปลงเก่งกันเยอะแล้วขอบคุณทุกกำลังใจเลย มาเมนูอาหารวันนี้ก็ นี่แหละครับ กินยำกุ้งปลาหมึก นี่ก็ต้มยำ กุ้งปลาหมึก เนาะโอ้พี่ยอดกินแต่กุ้งกับปลาหมึก เรื่องของเรื่องอะอยากกินต้มยำปลา แม่ค้าเหลือปลาอยู่ชิ้นเดียว ยำเนี่ยจริงๆผมไม่กินเพราะผมเป็นคนไม่ชอบกินยำผมจะกินต้มยำปลาปลาแม่ค้าเหลือชิ้นเดียวบอกใส่มาก็เอากุ้งกับปลาหมึกให้เรา ผมก็กินอาหารหลากห้าหมู่ปกติ เนาะ สองจานนี้กินสามคนนะครับไม่ได้กินแค่คนสองคนกับแฟนนะ กินกันสามคนนะผมบอกเลย ก็อาหารธรรมดาเนาะ ก็เหนือสิ่งอื่นใดขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้การสู้ๆกันนะครับคือ ผมดีใจนะครับว่าหลายๆคน ดูคลิปผมแล้วให้กำลังใจผมผมก็บ้านๆผมไม่มีครับไม่คำนวณเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าชามนี้ในต้มยำที่ผมจะกินเนี่ย ผมอาจจะ จกปลาหมึกสักชิ้นกุ้งสักตัวในยำก็ได้ ไหนๆเอามาแล้วก็อยากกินเนี่ยผมไม่รู้หรอกอะไรอะไรมีสารมีแคลมีโปรตีนมีอะไรเท่าไหร่ไม่รู้ รู้อย่างเดียวผมกินแค่อิ่ม ผมก็ได้แบบเนี้ย ดูเนี่ยวันนี้เล่นแบบนี้ปวดท้องล่างมากโอเคนะครับเราคือพี่น้อง ถ้าดีฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมหลายๆคนให้กำลังใจผมคือผมขอบคุณมากโดยเฉพาะพี่ๆน้องๆหลายคนอย่างน้องเออย่างน้องเปาอยู่ต่างประเทศอย่างวันนี้พี่น้องอยู่เมืองไทยก็ สั่งของเพิ่มก็บอก ครอบครัวชื่นชมคุณยอดมากขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจากใจเลยคำพูดเหล่านี้ จากใจผมน้ำตาผมแทบไหลนะคือผมคนธรรมดาเนาะแต่ ทำไมพี่ๆน้องๆหลายคนถึง ให้กำลังใจผมผมขอบคุณกันมากๆนะครับ ที่ ไม่มองข้ามคลิปธรรมดารู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างอย่าว่าผมนะก็เอาแนวทางที่ผมเล่นจริงๆมาบอก มาถ่ายทอดกันจริงๆในแนวทางไม่ได้สอนนะครับไม่ได้สอนเนาะแต่เอาแนวทางที่เราปฏิบัติความสุขผมคือเห็นพี่น้องมีความสุข จากการเปลี่ยนแปลงเราคือพี่น้องนะครับจับมือและเฟิร์มไปด้วยกันใจครับใจสวัสดีครับผม